ล่าสุดวันนี้ค่ะทางการของรัสเซียได้ออกมาประกาศชัยชนะเหนือเมืองมาริอูโปลอย่างเป็นทางการนะคะเพราะว่าทหารชุดสุดท้ายที่หลบซ่อนตัวอยู่ภายในโรงงานเหล็กอาซอฟสตอลนั้นได้มีการยอมวางอาวุธแล้วสุดท้ายก็ออกมามอบตัวค่ะโดยทางกระทรวงกลาโหมของรัสเซียออกแถลงการโดยระบุว่า โรงงานเหล็กอาซอฟสตอลนั้นได้รับการปลดปล่อยอย่างสมบูรณ์แล้วในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมหลังจากที่นักรบยูเครน ห้าร้อยสามสิบเอ็ด คนสุดท้ายที่ปักหลักอยู่ในโรงงานเหล็กยอมวางอาวุธและเมื่อรวมกับทหารที่ตัดสินใจยอมวางอาวุธและยอมจำนนไปก่อนหน้านี้มียอดรวมทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า คนด้วยกัน ซึ่งเส้นทางหลบภัยใต้ดินภายในโรงงานกองทัพรัสเซียเนี่ยสามารถเข้าควบคุมเอาไว้ได้ทั้งหมดแล้วซึ่งการประกาศชัยชนะดังกล่าวของกองทัพรัสเซียมีขึ้นภายหลังจากที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนยอมรับเลยว่าจุดสุดท้ายที่ทหารรัสเซียยึดครองอยู่นั้นได้รับอนุญาตจากผู้บัญชาการทหารให้ออกจากพื้นที่ได้เพื่อรักษาชีวิต ซึ่งโรงงานเหล็กอาซอฟสตอลนั้นถูกกองทัพรัสเซียปิดล้อมมานานหลายสัปดาห์ โดยที่กองทัพของรัสเซียค่ะได้สั่งการให้มีการโจมตีทางอากาศในพื้นที่อย่างหนักและสกัดความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไม่ให้เข้าถึงพื้นที่ภายในแม้จะยังมีพลเรือนที่รวมไปถึงผู้หญิงเด็กและผู้สูงอายุอยู่ภายในเป็นจำนวนมากก็ตาม ขณะเดียวกันกองทัพรัสเซียนะคะได้เริ่มปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่เพื่อยึดดินแดนส่วนที่เหลือของแคว้นลูฮันส์ที่ยังคงตกอยู่ภายใต้การควบคุมของยูเครน ซึ่งลูฮันส์นั้นถือว่าเป็นหนึ่งในสองแคว้นทางตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครนที่ทางมอสโกค่ะได้ประกาศรับรองความเป็นรัฐอิสระแล้วก็สั่งการให้กองทัพของรัสเซียเริ่มปฏิบัติการในเมืองเซวิโรโดเนตสก์ ส่วนทางหัวหน้าสำนักงานอวกาศรอสคอสมอสของรัสเซีย ดิมิทรี โรโกซิน เขาเป็นบุคคลที่มีความใกล้ชิดกับประธานาธิบดีปูตินเป็นอย่างมากได้เปิดเผยว่าขีปนาวุธนิวเคลียร์ความเร็วเหนือเสียงซาร์มัตซึ่งมีอานุภาพสามารถทำลายครึ่งชายฝั่งของทวีปใหญ่ๆได้ เขามีการเตือนนะคะว่าการใช้อาวุธนิวเคลียร์ต่อชาติตะวันตกนั้นนับว่าเป็นท่าทีล่าสุดของเจ้าที่ระดับสูงของรัสเซีย ขณะเดียวกันค่ะขีปนาวุธซาร์มัตของรัสเซียนั้นคือขีปนาวุธข้ามทวีปวิถีโค้งที่มีขีดความสามารถในการทำลายเป้าหมายด้วยความเร็ว หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง นอกจากนี้นะคะโรโกซินยังอ้างด้วยว่าขีปนาวุธที่จัดแสดงในการสวนสนามที่ลานจัตุรัสแดงเป็นขีปนาวุธขนาดเล็กเพราะว่าขีปนาวุธซาร์มัตนั้นเป็นอาวุธขนาดใหญ่มากไม่เหมาะสมกับสถานที่ในช่วงที่นำออกมาจัดแสดงค่ะ ส่วนทางเซอร์เกย์ ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียได้เปิดเผยว่า
Российской Федерации продолжит проведение
รัสเซียพร้อมที่ จะสร้างฐานทัพแห่งใหม่ทั้งสิ้น
специальной военной операции
สิบสองแห่ง
до достижения поставленных целей.
ในพื้นที่ทางตะวันตกของประเทศ เพื่อเป็นมาตรการตอบโต้การที่ฟินแลนด์และสวีเดน สมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโตซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งในภัยคุกคามทางการทหารที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องบริเวณชายแดนด้านตะวันตกของรัสเซีย ซึ่งการสร้างฐานทัพแห่งใหม่ยังรวมไปถึงการเพิ่มอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมาก จะแล้วเสร็จภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ขณะที่ฟินแลนด์และสวีเดนตัดสินใจสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโตเนื่องจากว่าพวกเขามีความกังวลว่าจะเผชิญกับภัยคุกคามหลังจากที่รัสเซียได้เปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครน แต่ถ้าไปดูท่าทีของประธานาธิบดีปูตินเขามองว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าว ไม่ได้ถือเป็นภัยคุกคามต่อรัสเซีย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่นาโต้ขยายโครงสร้างทางทหารเข้าไปประจำการในดินแดนของทั้งสองประเทศ รัฐบาลรัสเซียก็พร้อมจะตอบโต้ ขณะที่รัสเซียค่ะยังได้มีการสั่งตัดการส่งก๊าซธรรมชาติไปยังฟินแลนด์ ประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกันแล้วในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หลังจากที่ฟินแลนด์ยื่นสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโตและปฏิเสธ ที่จะจ่ายเงินค่าก๊าซให้กับทางบริษัทก๊าซพรอมของรัสเซียด้วยเงินสกุลรู เบิล
Gas prices started escalating.
ฟินแลนด์เนี่ยมีสัดส่วนการใช้ก๊าซธรรมชาติอยู่ที่ประมาณร้อยละแปดของการบริโภคพลังงานทั้งประเทศ ด้านบริษัทพลังงานของฟินแลนด์ก็บอกว่าจะหาแหล่งก๊าซทดแทนผ่านท่อส่งก๊าซบอลติกคอนเนคเตอร์ที่เชื่อมระหว่างฟินแลนด์และเอสโตเนียต่อไปค่ะ
This is how I heat my apartment.
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ